สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว วันนี้ผมก็ต้องพามาดูนะครับผม มันเป็นต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์บราวน์ตุรกีนะครับ เห็นไหม ทุกคนจะเห็นว่าผลของมันโตแล้วนะครับ จากถ้าดูคลิปแรกๆของช่องนี้นะครับ จะเห็นว่าผลของมันยังเล็กนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ดูครับผลของมันใหญ่แล้วนะครับ และผมจะพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ดูนะฮะ ต้นนี้ ดูผลของมันนะฮะ ผลของมันใหญ่แล้วนะครับ คือใหญ่เร็วมากถ้าเทียบกับคลิปแรกนะครับ นี่ แต่ว่าผมเนี่ยมีความลับครับ มีเคล็ดลับที่ไม่ได้ลับเลยนะครับ จะบอกให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เคล็ดลับที่ว่านั้นก็คือนี่ครับ เห็นไหมนี่อะไร นี่คือลำต้นของมันนะครับ แล้วก็นี่ ผมต่อขาของมันเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ต้นเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้ มันมีกิ่งงอกออกมานะครับ ตรงนี้ก็เช่นกัน อีกกิ่งหนึ่งก็เช่นกัน แล้วก็ด้านล่างนี้อีกนะครับ เพราะอะไร เพราะสารอาหารมันไหลมารวมกันตรงนี้ จากตรงนี้มารวมตรงนี้ จากตรงนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้เหมือนกัน ทำให้ตรงนี้มันมีสารอาหารที่เยอะเป็นพิเศษนะครับ และมันก็ส่งผลทำให้ผลของมันโตเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ใครที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งก็สามารถที่จะเอาไปลองทำดูกันได้นะครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอตรงนี้เป็นตออิรักกี้นะครับ ส่วนตอตรงนี้เป็นตอใหม่นะครับ ขาของมันเนี่ยเป็นขาใหม่ที่ผมใส่เข้าไป มันคือมะเดื่ออุทุมพรนั่นเองครับ ที่ใส่มะเดื่ออุทุมพรลงไป เพราะว่ามันทนต่อน้ำมากนะครับ แม้ว่าฝนตกน้ำท่วมมันก็อยู่ได้นะครับ และต้นนี้นะครับ ที่คลิปแรกที่ผมให้ดูแล้วว่ามันใกล้จะเดสโมเร่แล้วนะครับ ผมก็ขุดทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็ปลูกมะเดื่ออุทุมพรมาทดแทนนะครับ ว่ามันโตกว่านี้ผมก็จะเสียบยอดนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ เห็นไหม นี่มะเดื่ออุทุมพรนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอิรักกี้นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าที่มันมีสภาพอย่างนี้เพราะว่ามันถูก หอยทาก กินยอดนั่นเองครับ ใครที่ปลูก มะเดื่อฝรั่งเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ระวังให้ดีนะครับพวกหอยทากมันจะชอบกินยอดมากๆนะครับ แล้วถ้ายอดของมันหมดเมื่อไหร่ มันก็จะไม่มี ตาให้ขึ้นยอดนะครับพอถึงตอนนั้นมะเดื่อของท่านจะตายทันที เห็นไหมนี่ก็คือมะเดื่อ อุทุมพรเช่นเดียวกันนะครับ แต่รากของมันนั้นยังไม่แข็งแรงดี แต่หากมันแข็งแรงดีเมื่อไหร่ผมจะตัดตรงนี้ครับ แล้วก็เสียบยอดเข้าไป แล้วเราก็จะได้ มะเดื่อฝรั่งที่แข็งแรงนะครับ ทนน้ำทนแล้งได้ เอาละครับ มีอีกต้นหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดู มันก็คือต้นนี้ครับ เห็นไหม เห็นอะไรเอ่ย ผมตัดไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตัดเพราะอะไรเพราะผมเสียบยอดเอาไว้นะครับ นี่ เมื่อเราเสียบยอดเข้าไปแล้ว และเราตัดตรงนี้มันก็จะทำให้ยอดตรงนี้แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์บารอนเน่นะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์บารอนเน่เหมือนกัน แต่จริงๆตอเนี่ยเป็นตออิรักกี้นะครับ แต่ก็เป็นอิรักกี้ที่ไม่ธรรมดาอีกเช่นเคยเพราะว่า นี่ครับ ผมใส่ขาเข้าไปขาของมัน คือขาของ มะเดื่ออุทุมพร เห็นไหม แน่นอนครับว่ามันจะแข็งแรงนะครับ น้ำท่วมก็ไม่กลัว อันนี้ก็เป็น เสียบยอด บารอนเน่นะครับ ส่วนตอก็เป็นตออิรักกี้เช่นเคย วันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับกับการแนะนำต้นมะเดื่อฝรั่งที่ผมได้ปลูกเอาไว้ใครสนใจอยากจะปลูกเนี่ยก็ สามารถที่จะ ถามไถ่กันเข้ามาได้นะครับหรือหาข้อมูลเพิ่มเติม เป็นพืชที่ควรจะมีติดบ้านเอาไว้ทุกๆหลังเลยนะครับเพราะมันมีประโยชน์มากๆวันนี้ลาไปก่อนครับ